วงการนี้เป็นวงการที่ง่าย เพราะข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ยถูกเรียกร้องอย่างสม่ำเสมอมาเป็นร้อยปี ผมคิดว่าคนทำงานด้านบันเทิงควรจะกระหายความรู้เสมอ เป็นคนเฮฮาครับ แล้วก็เน้นเที่ยวชอบเที่ยวเที่ยวกลางคืน มันไม่ได้หมายถึงว่าการกินเหล้าคือการกินเหล้าแต่การกินเหล้ามันคือเป็นการไปสังสรรค์เพื่อที่จะไปเจอ culture ของคนที่คิดแบบเดียวกัน มองแบบเดียวกัน ผมเป็นผู้จัดโปรดิวเซอร์อิสระ ลดบทบาทการกำกับลงละ ไม่ได้กำกับเก่งขนาดนั้นนะฮะพยายามที่จะมาดันคนใหม่ๆขึ้นมา ดันทีมงาน ดันนักแสดง ดันอะไรใหม่ขึ้นมามากกว่า แล้วก็ 2 คือตอนนี้ก็เป็นทำเรื่อง talent management เป็นผู้จัดการนักแสดงอยู่ประมาณ10 กว่าคนได้ คือความหลากหลายของการเสพมันเยอะขึ้นนะเมื่อก่อนเราไม่คิดหรอกครับว่าเราจะดูหนังงานอย่าง Money Heist อะ Money Heist คือสเปนนะถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้เราดูงานจากสเปนได้แล้ว พอความหลากหลายมีเยอะขึ้น โลกมันก็ไปไกลขึ้น เราก็อาจจะมีงานที่แบบเหมาะกับต่างจังหวัด โดยเฉพาะอย่างล่าสุดเนี่ยไทยบ้านเขาเก็บตลาดนี้เพราะเขารู้ว่าตลาดนี้เขาทำได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีงานที่จะต้องมองเป็น target โลก มองเป็น target ไทย มอง target ต่างจังหวัด target เด็ก target ผู้ใหญ่ คือ target มันหลากหลายขึ้นกว่าเดิม โครงสร้างพื้นฐานในเชิงของภาครัฐเนี่ยเราเดินหน้าน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับมหาชนประชาคมโลกรัฐบาลโลก เทียบกับเกาหลี เทียบกับญี่ปุ่น แม้กระทั่งจีน หรืออินเดีย ประเทศพวกนี้เขากำลังเดินหน้าในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้านสื่อบันเทิง แล้วเราก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ รัฐบาลนี้จะเชื่อถือได้หรือเปล่า เราไม่รู้ ความไม่รู้นั่นแหละนำพาเราไปสู่จุดที่ก็ต้องมาทำงานตรงนี้ เราไปให้เห็นกับตา แล้วเราไปทำงานตรงนั้น แล้วเราลองผลักจริง ๆ ดู เราลองดัน วงการนี้เป็นวงการที่ง่าย เพราะข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ยถูกเรียกร้องอย่างสม่ำเสมอมาเป็นร้อยปี แต่ในข้อเรียกร้องนั้นทำไมมันถึงไม่เกิด เราไปดูเองเราจะได้ตอบคำถามได้ One stop service การถ่ายทำในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยสมมุติเราไปทุกที่เนี่ยเราติดต่อคนละอย่าง ถนน 1 อย่าง ฟุตบาท 1 อย่าง สถานที่ 1 อย่าง เราจะถ่ายงานในพื้นที่ของภาครัฐ เราไม่เคยได้รับการสนับสนุน เราไปทุกที่นี่คือต้องเจออบตอบจ เจอนายอำเภอ เจอตำรวจ เจอเทศกิจ เจอนู่นเจอนี่ เราเจอขั้นตอนอันหลากหลาย สวัสดิการกองถ่าย เวลาการทำงาน เวลาการนอน อุตสาหกรรมกองถ่ายไม่ได้ถูกนับแบบกระทรวงแรงงาน เราไม่มีข้อจำกัดของเวลาการทำงาน เพราะเราไม่ได้ถูกตั้งมาตรฐานแรงงาน ของแบบนี้ก็ไม่มี หรือเด็กไม่มีศิลปะวิจักรเราไม่รู้ศิลปะวิจักรแล้วเราจะไปเห็นความงดงามของศิลปะได้อย่างไร เรารู้แค่สีน้ำเงินเท่ากับเย็น สีแดงเท่ากับร้อน ก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าไปดูตั้งแต่การศึกษาภาคบังคับ ของแบบนี้เป็นของที่แบบ non mass มากๆ เพราะว่ามันเป็นระยะยาวมาก ที่จะไปปลูกฝังคน2 generation 3 generation ดังนั้นใครจะไปเอา คนต้องการของที่มันได้ผลเดี๋ยวนี้ ถูกไหมฮะ นอกเหนือจากการทำงานตลอดวันแล้วพอผมถึงห้องนอน YouTube อย่างน้อยเนี่ย30 ตัวอ่านข่าวเราอ่าน Twitter เราดู Instagram ทุกวันอย่างน้อยวันละ1,000 คนผม follow คนเยอะแทบจะทุกอุตสาหกรรมแล้วเราก็ดูว่าคน sharing อะไรกันคนตามอะไรกันผมคิดว่าคนทำงานด้านบันเทิงควรจะกระหายความรู้เสมอถ้าเราไม่รู้ถ้าเราไม่เรียนถ้าเราไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจคนไม่เข้าใจมนุษย์ไม่เข้าใจสิ่งต่างๆเราไม่มีทางนำใครได้เลยเราไม่มีทางทำให้คนเชื่อได้เลย เพราะผมอยู่กับวงการนี้มาตลอดอยู่แล้วผมอยู่กับวงการไอทีมากพอๆกันผมดูงานวิจัยของ DALL-E ก่อนที่มันจะมี DALL-E 2 ไอ้ DALL-E คือตัว Engine ที่เป็นตัว Development Journey เราไม่ใช่ First Adopter แต่เราต้องเป็น Good Adopter เรา adopt มาแล้วอย่างเช่นผมเป็นคนแรกๆในประเทศไทยที่ใช้กล้อง Blackmagic เราจะคิดอย่างนี้เสมอเทคโนโลยีต้องตอบโจทย์ได้ 2-3 อย่าง 1 คือถูกกว่าไหม 2 เร็วกว่าไหม 3 ดีกว่าไหมและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณต้องทำอะไร3ครั้งมันต้องมีระบบอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่ต้องทำงานนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมชอบสะสมของเล่นผมสะสมป๊อปที่เป็นตุ๊กตาที่เป็นกล่องชื่อว่าป๊อปแล้วก็มีมันเป็นตัวจากภาพยนตร์เพราะผมเป็นคนดู Star Wars ชอบ Star Wars ก็จะสะสมของ Star Wars หรือของเล่นสนุกสนุกอะไรที่มันให้จินตนาการให้ความบ้าๆบอๆนะผมสะสมตุ๊กตุ่นของตัวละครหนึ่งในการ์ตูนอายานามิเรจาก Neon Genesis Evangelion เป็นตัวละครที่ผมชอบมากแม้กระทั่งว่าตัวละครในหนังผมส่วนใหญ่ที่ชื่อชินก็มาจากอิคาริชินจิแม้กระทั่งว่าผมเคยทำหนังให้ 5 Star เรื่องหนึ่ง Bangkok Ghost Story ผมก็ย้อมนักแสดงผมสีฟ้าตามตัวละครก็เป็นคนที่ชอบอีวานเกเลียนมากแล้วก็เป็นคนแบบเป็นปัญญาอ่อนนะต้องบอกว่าผมเป็นคนปัญญาอ่อนมากไม่ซีเรียสมากก็ปัญญาอ่อนมากๆเป็นคนเฮฮาครับแล้วก็เน้นเที่ยวชอบเที่ยวเที่ยวกลางคืน บาร์เหมือนมีคู่ชีวิตนะมันแต่ละคนไม่เหมือนกันผมชอบเพลงที่เป็นฟังก์กึ่งฮิปฮอป 70s ผมชอบ Rimshot ที่เพิ่งเปิดผมไปตั้งแต่ยังไม่มีคนเลยเพิ่งเปิดได้ประมาณวัน2วันน่ะจนกระทั่งวันเดินเข้าไปแล้วทุกคนจะรู้จักหมดแล้วหรือมูเชอร์บาร์หรือนี่ของพี่บาส One for the Road เนี่ยมันก็มี history ของมันแล้วคนทำหนังก็จะไปอยู่กันเยอะแล้วก็ไปแล้วก็ไปเจอคนทำหนังกันเยอะแล้วก็ไปนั่งพูดคุยกับเขามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวบาร์อย่างเดียวบางทีมันจะเป็นเรื่องของ culture ที่อยู่กับบาร์นั้นๆมันไม่ได้หมายถึงว่าการกินเหล้าคือการกินเหล้าแต่การกินเหล้ามันคือมันเป็นการประสังสรรค์เพื่อที่จะไปเจอ culture ของคนที่คิดแบบเดียวกันมองแบบเดียวกัน การใช้ชีวิตในยุคนี้มันต้อง dynamic มากๆต้องปรับตัวต้องเปิดกว้างเปิดรับจริงๆแล้วโลกมันมีอะไรกว้างกว่านั้นเสมอมันมีช่องทางที่1ช่องทางที่2ช่องทางที่3เราทำอย่างสมมุติเราทำซีรีส์ประวัติศาสตร์เรารู้แล้วว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้มีอยู่จริง ประวัติศาสตร์มี5มุมมองไม่ว่ามุมมองใดก็ถูกหมดแหละถ้าคุณไปนั่งเชื่อแบบใดแบบหนึ่งเลยคุณก็จะค้นพบว่านี่ไม่ใช่วิธีการมองประวัติศาสตร์แล้วนะก็เหมือนกันการใช้ชีวิตในปัจจุบันมันมี way 5 6 way ไม่ใช่ว่า way ของคนนี้ถูก way ของคนนี้ผิด one size fit all มันไม่จริงนะฮะมัน all size fit all ต่างหากนะฮะต้องลองดูคุณต้องลองถอยดูแล้วคุณจะรู้ครับว่ามันดีกว่าที่คิดเยอะเลย